เรามาเริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่สุดแสนจะหนักอึ้งกันดีกว่านะครับเพื่อนๆ นี่คือบรรพบุรุษของต้นมานูก้าครับผม ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆนะครับ ตอนแรกก็ไม่ตั้งใจว่าจะเอาเขามาเปลี่ยนกระถางแล้วครับเพื่อนๆ แต่เห็นแล้วก็สงสารน้องเขาคงจะอึดอัดมากๆเลยครับเพื่อนๆ อยู่ในกระถาง สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มาเป็นเวลาหลายปีครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เนี่ยพยายามเอาออกให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นผมก็เตรียมกระถางขนาด ยี่สิบ กว่านิ้วนะครับ ใหญ่มากๆเลยครับเพื่อนๆ ว่าง่ายๆก็คือซื้อมะพร้าวสับมาเนี่ยใส่ไปเกือบหมดกระสอบนะครับ ทีนี้ก็เอาต้นนะครับผม ลงไปตั้งได้เลยนะครับ ก็พยายามปรับหาศูนย์กลางนะครับผม การตั้งคนเดียวหรือว่าทำคนเดียวอย่างเงี้ยได้ครับเพื่อนๆจะต้องบอกไว้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากหนักแล้วก็ลำบากพอสมควรเลย ทุลักทุเลมากๆครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยครับ แต่ก็ยังไม่ได้เสร็จขั้นตอนเพียงเท่านี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปที่ผมจะทำก็คือการยึดหลักนะครับ เข้ากับไม้หลักที่เราได้ปักลงไปนะครับเพื่อนๆ เพื่อยึดลำต้นนะครับ ให้แข็งแรง พยายามให้เขามีการขยับหรือว่ามีการโยกให้ให้น้อยที่สุดนะครับผม ผมก็จะเริ่มไล่ปลูกตั้งแต่ข้างล่างนะครับ จนถึงในส่วนของปลายยอดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยลมมาแรงๆเนี่ยต้นเขาอาจจะไหวเอ็นไปได้นะครับ ต่อไปนะครับนะน้องก็ต้องได้รับบาดเจ็บเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าเราขนกันมาแบบทุลักทุเลเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนของการตัดแต่งนะครับทรงพุ่มนะครับ ให้โปร่งกิ่งไหนที่มันเกะกะนะครับ และก็ดูไม่เรียบร้อยนะครับ ก็เอาน้องออกได้เลยครับ ไม่ต้องไปเสียดายครับ เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาใหม่ เสร็จแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ โอ้โห ต้องใช้แบบพลังเยอะมากๆครับเพื่อนๆ ดูหน้าผมซะก่อนครับเพื่อนๆ หนักมากๆครับผม หลายสิบกิโลเลยครับ กระถางนี้นะฮะ นี่ครับก็เอามาตั้งในตำแหน่งที่เราแบบต้องการ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาไม้มานะครับ ช่วยกันกับคุณแม่นะครับ สองคนในการตอกยึดนะครับ ลงไว้กับดินเลย ไม่ให้ขยับเขยื้อนเลย นี่ครับคุณแม่มาช่วยแล้ว นี่ครับ ตอกลงไปให้ลึกที่สุดนะครับ นี่ครับพระเอกของเรา ลูเตอร์นะครับ น้ำยาเร่งรากนะครับ ช่วยให้พืชของเรานะครับ ระหว่างเปลี่ยนกระถางไม่ชะงักใช้งานง่ายมากๆ ครึ่งช้อนชาผสมน้ำแล้วก็เทลงบัวรดน้ำอย่างนี้เลย แล้วก็รดลงไปบริเวณโคนต้นนะครับ เพื่อนๆอย่างนี้เลย ทุกๆ สามถึงห้า วันจะช่วยเรื่องของการแตกรากใหม่ แตกรากเขารากหากินได้ไกลนะครับ ต้นไม้ฟื้นตัวได้ไวนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นพระเอกและทุกสวนจำเป็นต้องมี และนี่ครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมผ่านไปแล้วนะครับ กับขั้นตอนที่ยุ่งยากมากๆนะครับ ถ้าเป็นน้องผู้หญิงทำเนี่ยอาจจะต้องมีผู้ช่วยนิดนึงนะครับ เพราะว่าหนักมากๆครับ